บ่มีสัญญาณครับ ซื้อกล่องมาใส่ใหม่ก็แล้ว เพราะมื้อนั้นฟ้ามันลงจั่งใดบุ บ่มีสัญญาณเลย ก็เลยขึ้นไปปลดออกมาเบิ่ง พอปลดออกมาแล้วปุ๊บก็ดีๆ อยู่ครับ สายก็ดีๆ อยู่ แต่ว่าผมมาเบิ่งตัวนี้ มันขาดข้างใน ทำพอเด้อ บ่มีสัญญาณ ก็ต้องเอาออกมา ต่อแต่จะได้เฮ็ดใหม่
อยู่กว่า 70 ปี ปีนี้เป็นปีที่ 75 แล้วครับ เราเริ่มจากร้านขายยาแผนปัจจุบันและขายยาสมุนไพรนะครับ เมื่อ 70 กว่าปีที่แล้วก่อตั้งโดยคุณปู่ผมเองด้วย
แกบอกคุณนายแล้วใช่ไหมวะ
ไอ้เพื่อนทรยศ ไหนแกสัญญา
3 กด 33 ค่ะ
มาที่การประกวดวงดนตรีสากลนะครับ The Power Band 2025 ซีซั่น 5 นะครับ จัดขึ้นมาเป็นซีซั่นที่ 5 แล้ว ล่าสุดได้วง
แกว่า
ทำไมวะ ทำไมต้องเป็นแกด้วยเพื่อนเลว ฉันไม่รู้หรอกนะเว้ย